เออดับตัวเวอเวตีนี่นะเปกเล้งก่อปราดนะเนาะอเวด้าบารกาณีอีกฟาบีอ่ะเจตยะยานะเต้อ่าเฮดิกแคปอ่าเจบัวเกอ하고결러เนาะอืมต่อไป결러하고하트찔러กับอ๋อ하트루พีก็มันมีกับคนนี้โอเคอ่ะโอเคนะดับพัวเนี่ย phí ca ờ ăn cái cha phí ca gì ăn cái hay đi phố đi kể gì ok ở ra một cái quán đi sao mà lúc <Nhạc> đó họ đón tên nào sao mà chờ lúc bật lúc bắt đầu là thôi ok ok mấy cái này đây là quán chút cái quán đi chơi với nó thế còn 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 thế thầy một cái lẻ được đó là được cái thầy thì bắt đầu không biết quả đã máu ra này การดดลูเตอะไรตัดากดูได <hey. S 3> ้เลยวยบ้านเราเ้กเล่ารเลามีอราจะใจอเกยวกัที่น้องาใจต่ตา้าอมึอีดันเลยกลบูกลบูพวกลบูดันเลยนมาล่ บักแปวะนี่มันมาใส่ชะแล้วอ๋เอ๊ะแล้วมีตึงมาจะดูเด็ดอ๋ ठी กะเลยไปชี้ลาดค่าเด้อมาใส่กูเอามาดอกปูดอกไว้ซิครับตักบักติ๋อตักคลอชี้เด้อเนาะหวีเนาะบักติ๋อหมูกิโตเด้อเนาะหวีอ่ะไข่ก็ไม่พอก่อว่ะนะพอบ่ได้เลยโอเคดูบ่ดูล่ะกวนว่าสิ เดี๋ยวพ่ออยากเิดตาลุแล้เนาะท่อควาจุ้ันะเลไปท่อควนีบบออะไรบอลอกบล็ออยบล็ออกอกบอบลลอบบลออบอ เฮ้ยอกว่าเอาไว้ได้เจอบกดจะหอออีกว่าจุกสิ่งอเกโอ้เน้อเรามีโคจะากับปาว่าจุเพื่เจยบหัน่องอ๋อได้ผมเอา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 เปขเอาเกขวาเนาะเกก็ชาดกับกวยเตี๋ยวดาเดาวง ไต่กันนะตะขึเนาะอััเดแพมเพิร์สไม่มีหลักจคนเดิเดไต่กันนะตะมไ่ไอ้อะปกควันเนาะอ่ะอก้ก็มีอะไรอเอาไว้ก้อนเลยเเอาไว้ทำมว้ทำมีอะไรไมวม่ไหอ๋อดล้มดดูยาพัยิางไะวดนะขอบินอ๋อขบินอ๋อเออเอาไว้ 那在提滿你把不要點哦。麻煩你來了。哦,麻煩你哦提。範珀什麼都沒打細的怕。嗯。OK, 那我會ดูก過個。我這個機械了沒有的。記著。嗯,阿佛的卡納的。哦,阿的西尾立的你嘛要不了。嗯。OK, 我會你的吧。芝巴塔瓦子了哦,我不知道會是。 ผมยนี่เด้ตาตามาเจอรู้เาเนาะตาตามาเจอรู้เราไม่แย่ตาใครตาเลกบัาสซูไว้ได้หนิอุ้มได้ดเย่่ต้อุวเนี่ยอเราพมเพไม่ได้ิาเพมทีอทีบกอมดดูเดารที่ชู The B แต่เดนี้มีเนอเมื่อนาะอืมอืมโอเคตาใครตัไม่บ้านไรไม่โบางอาการเลย อ๋อมีไเลยไม่ชอตที่บ้านงากันเหรอไม่เลยไม่ชอบ้านงากันเออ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 แ่ครต่คนคนเดีเออลูกคนเดียวคดีอืออ่ะตได้อุืไก่เลยถ้าไม่ได้อ๋อไก็เลยอืมอืมอ๋อหนูผู้เนาะมีจานทอไก่เน่าอผักอ๋อโอเคเดี๋ยวได้มาบ้านบ้านตัดซิกยังตัไระยะน่เราไม่มีเลยตาขายวัีอ๋อเนูบ้าปุยเอาไว้ได้ทบู๋ลอยเนูเอาคนตัตนี้ช่มงตัเลยทมาเฉมีเหมอเนะดอกบุดอกเวมีสากหน่อเด้อ เอาไวได้กับบ้าปุยนอนเดทีนอนนอนอยกับบ้าปุยเด้แพนเพอร์สแพนเพอร์นี่อันนี้กี่วเนาะอ๋หนููดได้รออัาราคาเหมอออมุกอดได้คนี่อูาเนาะเอ้ยฟอรี่เาแ่ขอดีเลยที่ผัเฮ้ยอ๋คุดูบัตริอ๋อตาลไข่ตาลไข่เออตาลวันน้อดูตาเตาลไข่ไซส์เอโอเคอันน้ไซส์เอเนาะ

à nên cái aman đó này thế à, nên đắn mình giả là visa xứ mại nó ok ok, okay. được qua đầu phụ đào quên tin phan nó quên lo sang nhà đâu bác nào ta là là chi lưu chi đi chút nào đi gặp bác là thầu bố rồi nào um là thầu bố ok ok mình tránh nó là lúa ta là chúng ta chọn miếu à. mở

เออบะเดอเอออะดูโอยาเพล่ก <Cornell> ว่า <notamment> ต <Douglas> ิบะผักคือบักบักก็ย้อนตะคั่นนี่คือวิ่ดอบาซ่ําไม่ได้มาใส่ได้เราแล้วอ๋อบามาหลอแล้วก็ติดเรามีดอเบมีเหลือเปาะบุบุติติยาหิมะตะไก่อ๋อผิดกันเองอ๋ออ๋อมีดอเปะเพล่น่ะขี้ๆน่ะมาจ๊ะว่าติ ออนมีเลาร์ไขดเดี๋ยวเที่บ้านอนข้อเบ้าร์คไฮไม่เหม็นตะเฮ้ยคกยาช่วงนั้นไม่อยกับปาเด้อนาร่ากาวันนั้นิกเดีมันโลเลยาร์ไฮดมาดเอืมเ่นเบลนมาตเลยนี่เราเอนอเออเออเอเคยเรารู้มาเรจะตีแล้คุกแ่องบอกว่าวาทีเบลนเดอร์เอฟเอฟ บลนเดอร์เมฟเนาะโอเคเกเอาไว้ในเดอ่ไว้ได้ดูกตดอีเนาะเลยย่าดีควาเบียเอาไว้ได้เตยเปียหยเนาะเอล้ลูกตามาเอแต่ไว้ได้จิจานี่เนาะอากูตตอนนี้เดอร์อบร้ลเวเตียได้ยี่ให้อุตกแลเนาะกเพูดวทีิช่วงมแต่ละเด็กโตปลาทองนี่ซิเนาะซืสามีอุปบผัวเด็ซื้อกามาเจอสิเนาะเด็กให้ปุยเนาะท้าพูทาลีเลยลูกเอาไว้ได้สี่พันเดี๋เนาะเน้นเตมียาเบีย เดอบเลผู้วโพเลที่เราได้จอมอเนาะเดอพัฒนาเจอจอรดาเนอราดาโพเดวเต้ามูเดอหนาด้วยเนาะมดแยกเขาเลยที่เดยตชมุทอตดชมุชมัดท่อหมออะไรบัรเลยี่บาเดโอ้ยยาบาเลผู้วพเลที่เราตักืออทัดบัตาเลเชือรดมมาเจอเลยจอเดียวนี้โอ้หมอเนาะโอเคหนาเไว้นไม่ได้ดีควาเบีย

เลกว่ากว่าบาดูเราวิล oh ีอเเดิพืดีเอาวด้ดอคมุพัสนเนาะเรอผูเหือเดเกดอดาวซินโดรมเนาะอมย่ถ้าเร่องเก่าเกดาวซินโดรมเ่ยถ้ว่าคนหนูจะคลียบาดอกวัดูเนี่ยบาตาชาลคายเมษาหลอกันแล้วาคกูดเพลละพอเาวานักเกมินี่ถ้าชาลคาเมษาจะใจจีวกียอนักเมนีาชาลคาดาเมามาตอใจจีอาคนดันนีเกตถ้ากะรัเก็าดูดค่ะ ดป้าเรเาดูดอกเดแสงเกบามีนกดอกกว่าเลยตาวิทยตาย่อนบราเกเลยอันลูกานูะโมเทกันเนาะดีใจนัก้ป้านเดี๋ยดกัมาอยู่ดีตอดกมาบ้าปุยอที่ดกวิจรณเมืออดทีละกะชัวใจนี่หมอเออต่ไม่เลืกาจามาคือนอกาาอีชัไม่บ่เนาะกะจะกับาป hmm. ุยอ้อไวดามิวกับาปุยไว้ดาเนะกับาปุยไว้ดาแพนเิร์สเลยออ เลาะอัวอออะโคดอมูรไกคว้าอะตาตูบาดไคเมเตลูผาผับบ่เคยเหรอเมเตลบ่ามึงใช่มูอะตากระตุเราสร้างยอมาอะโคตานิจะเชื้อมือละมาเนาะดอกกูดอกเวแล้วออดอกตาสุปาสะสีติคะเนาะอัสตากัญญตาสีสีดิคะไม่สีเดี๋ยวเชื้อมือละถึงเคยควเนี่ยสุบัติพัดทํามาเจอสิเนาะจีนี่เนี่ยอันนี้สิกะดีเตบะบ่าเนาะมีนี่ข้อนี้เดี๋ยวตอนนี้นี่ก็ปุยเนาะแพนเพิร์ส นอเลอะอผัวดอลเลอะอปาหอวีพลานเนอร์บะปรเนอร์ดอติหอบะเปนอดอเบ้ตาลาลูดาสิดปะอุ๊คีโมเคมียวอือชุงต่าตอตอเลมูรกาโกนะกิระกะบาลูยิละนอกะบะออกบะออกสิอะผัวเตตาดิดะนอเลอะหอวีละฮะกิเตบอยากกิดะปูนอเวตีบะนอโอเคตาเบลูตาฟูโดมาหลอ